พาพี่น้องเดิน ลมชมวิวพี่น้อง คนหลายค่ะ เบิ่งคนหลายค่ะ บรรยากาศข้างนอกสวยงามมากๆ เลยค่ะทุกคน ว้าว สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะทุกคน มาชมบรรยากาศสวยๆ ยามค่ำคืนไอคอนสยามนะคะพี่น้อง ข้างนอกเขาจะจัดสวยงามมากๆ เลยค่ะ ออกมาตรงนี้ก็คนหลายหลายพี่น้อง วันลอยกระทงเนาะ คนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศข้างหลังห้างเลยจ้ะพี่น้อง ข้างนอกก็จะมีงานประกวดนางนพมาศนะคะทุกคน คนหลายแฮงมื้อนี้พี่น้อง งานลอยกระทงเนาะ เพิ่นจัดงานลอยกระทงข้างนอกเนาะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ คนหลายเข้าไปบ่ได้พี่น้อง คนกับคนแท้ๆ พี่น้อง เพื่อรอ
ยืนที่เดิม ยืนที่เดิม ยืน
รอลอยกระทงเนาะค่ะทุกคน คนหลายแฮง เทศกาลวันลอยกระทงนะจ๊ะทุกคน จะรอลอยกระทงกันนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก คนหลายแฮง
Have to wait a little bit more.
เยอะมากๆ เลยค่ะ สาวงาม คนหลายค่ะ เบิ่งพี่น้อง คนกับคนแท้ๆ